สวัสดีครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ ทีมงานแอ๊ดเทวดาสุขุสุคนครับ นำพาพี่น้องมาชมบั้งไฟล้านขนาดหน้าแปดทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ บั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาชมการล้างบั้งไฟล้านนะครับ มือน้ำเขาก็มีหลายคนนะครับมือน้ำ สลับสับเปลี่ยนกันครับให้ล้างเป็นกันทุกคนนะครับ สังเกตทีมงานเฮานะครับจะให้ลูกน้องล้างบั้งไฟทุกคนนะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้นะครับสามารถ ทดแทนกันได้นะครับ นี่คือความตั้งใจของอาจารย์ซางนะครับลูกพี่แอ๊ดเทวดานะครับ ให้ลูกน้อง ได้ล้างบั้งไฟนะครับ ให้เรียนรู้นะครับทุกคนนี่ เรียนรู้จาก อาจารย์เบิดนะครับ ซ้ำอาจารย์ผู้หนึ่งนะครับ สอนให้หัดให้เฮ็ดเป็น นะครับ การล้างก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ หลายชั่วโมงอยู่นะครับจนกว่าจะได้เข้าที่นะครับได้มัก แล้วจังลงนมนะครับบั้งไฟล้าน พอถึงคิวก่อนเฮาสิคิวจุดเนี่ยเฮาก็สิทำการ ลงนมนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็ สร้างต้นเพิ่นทำต่อนะครับ ห่อต่อไว้นะครับ ครับเราเตรียมความพร้อมนะครับ
บั้งไฟล้านเตรียมตกแต่งฐานครับ
ก็จะนำหลอกนะครับกับเชือกขาวนะครับ
มือตองนะครับ มือลอก เบาสารนะครับ หรือพอสารเท่านะครับ แล้วก็ เทพตัดนะครับ สายยาอย่างสายยา เออ เอาไปแต่งหลอกนะครับ
ครับผมเข้ามาขั้นตอนการลงนมนะครับ อันนี้จะเป็นหู้ยอดนะครับ หู้ยอด หู้ยอดเป็นหู้บนสุดนะครับ ไล่ระดับลงมานะครับหู้ยอดอันนี้ยอดน้อยนะครับ บั้งไฟล้านนี่ขนาด สี่เมตรห้าสิบนะครับเกือบห้าเมตรนะครับบั้งไฟ น้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัม หางยาวประมาณสิบเมตรนะครับน้ำหนักประมาณหางนี่สิใส่อยู่ประมาณ ยี่สิบกิโลกรัมนะครับหางบั้งไฟล้าน รวมๆแล้วประมาณสามร้อยยี่สิบกว่ากิโลกรัมนะครับรวมไม้ดามรวมหนวดกุ้งนะครับ ครับใส่ยอด ใส่ยอดใหญ่ยอดน้อยลงมาแล้วก็เป็นหูจุดนะครับ ลงนมโดยช่างบุ๊กนะครับ ช่างบุ๊กก็เป็นหลานแท้ๆของ อาจารย์แอ๊ดเทวดานะครับ นี่เป็นเด็กสร้างอีกคนนึงนะครับ ที่เพิ่นปลุกปั้นให้ให้เฮ็ด สืบสาน ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานนะครับ ให้คนรุ่นใหม่ได้เฮ็ดเป็น ถ้าบ่มีคนรุ่นใหม่นะครับ สิสังเกตค่ายบั้งไฟต่างๆนะครับ ค่ายบั้งไฟเก่าๆ สังเกต ที่ เลิกราไปนะครับ ที่บ่ได้เฮ็ดต่อนะครับ บ่ได้สานต่อ เนื่องจากว่าแก่ตัวไปนะครับ แก่ตัวไปแล้วก็ ลูกหลานก็บ่ได้สานต่อเจตนารมณ์นะครับ ลูกหลานใหญ่มาก็บ่ได้มักบั้งไฟ บ่ได้ มีความผูกพันในในในการเฮ็ดบั้งไฟจั่งซี้ครับ ค่ายบั้งไฟ เก่าเก่าแก่แก่ก็เลยล้มเลิกไปนะครับ นี่คือมุมมองผมนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ อ่ะ มาชมมือต่อนะครับ น้องฟ้าใสนะครับ การบรรยายอาจจะติดๆขัดๆแหน่ ก็กราบประทานอภัยนำเด้อครับผม ก็มือใหม่นะครับ นี่คือเทพกาโตะนะครับ ลงนมนะครับ เทพกาโตะลงนมแล้ว หรือว่าช่างบุ๊กเรานะครับ นี่คือมุมมองนะครับ ผมมองว่าอาจารย์แอ๊ดเทวดานะครับ ให้ลูกหลานเฮ็ดนะครับ ให้ลูกน้องเฮ็ด คอยบอก คอย คอยสอนต่างๆนะครับ เพื่อที่สิให้ลูกน้องเฮ็ด มื้อหนึ่งนะครับ คนเราก็ต้องแก่ตัวไปแม่นบ่ครับ คนเราต้องแก่ตัวไป ก็ให้ลูกหลานได้สานต่อนะครับ ได้เฮ็ดต่อว่าซั้นเถาะครับ นี่ล่ะครับ ประเพณี เฮ็ดบั้งไฟเราสิได้ ให้ลูกหลานเราได้เบิ่งนะครับ ต้องมีคนอนุรักษ์ ต้องมีคนเฮ็ดนะครับ ต้องมีคนรุ่นใหม่ เฮ็ดนะครับ หลายหลายค่ายเก่าเก่านะครับ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็ได้เป็นตำนานไปนะครับ ทีมงานเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่านะครับ จากค่ายที่เป็นตำนานจนมาถึงปัจจุบัน วงการแนวหน้า ของเมืองไทยนะครับ บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน ได้รับความไว้วางใจนะครับ พี่น้องว่าจ้าง งานแน่นทุกปีนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพหลายๆนะครับ เฟืองนอกนะครับ ไม้สุดท้ายแล้วนะครับ เฟืองนอก ใส่นมนะครับ กับขี้ตม เพื่อที่สิให้การเผาไหม้ช้าขึ้นนะครับ บั้งไฟล้านขนาดแปดนิ้วนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ไฟใหญ่ยิ่งบั้งไฟใหญ่ยิ่งเฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดให้ขึ้นนี่ยากมากๆครับผม ซึ่งก็มีบ่กี่ค่ายนะครับที่เฮ็ดบั้งไฟล้านอยู่นะครับ
อยากใหญ่กว่านั้นก็ต้องไป
เรียบร้อยครับผม อ่ะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ
กดไลค์กดแชร์เด้อแชร์ไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศครับพี่น้อง นี่คือบั้งไฟล้าน ใหญ่ที่สุดในมื้อนี้นะครับ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานแล้วก็เคลื่อนพล เข้าสู่ฐานนะครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟล้าน บ้านหัวงัว
บอกกล่าวภูมิบ้านภูมิสถานที่นะครับจะนำบั้งไฟล้านไปจุดถวายนะครับ ขอบคุณนายกราพิพัฒน์ทำเลดีหรือว่านายกจาบนะครับที่ให้การสนับสนุนบั้งไฟล้านบั้งนี้ มาจุด ให้พี่น้อง บ้านหัวงัวได้รับชมนะครับพี่น้องชาวตำบลเอ่อกำแมดพี่น้องอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเฮาได้ชมนะครับ ระยะทางจากเต็นท์ร้างบั้งไฟไปฐานกะไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งบั้งไฟมันบั้งใหญ่นะครับกะหนักพอสมควรนะครับ บางค่ายเขาก็ใส่รถเข็นไปนะครับบางค่ายใส่รถเข็นไป แต่ค่ายเฮานี่แบกประมาณแค่สี่คนนะครับซึ่งซึ่งถ้าแบกแบกหลายมันสิเหยียบตีนกันนะครับ
ต้นบอกสบายครับนี่
ค่ายเฮาหลักๆจะแบกประมาณสี่คนนะครับ ท่อแปดแบกสี่คนท่อหกแบกสอง ท่อห้าแบกสองนะครับกับท่อหกนี่ถือว่า หนักหน่วงครับผม นี่ก็เสียงปรบมือนะครับ แฟนพันธุ์แท้ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ยางสับ ตีนที่ทีแล้วครับสับตีนที่ทีแล้วครับ มันหนักนะครับ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ ไฟบังใหญ่นะครับ อ่ะเคลื่อนพ้นเข้ามาฮอดหน้าฐานเรียบร้อยนะครับ
นะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานอาจารย์สร้างแอ๊ดเทวดานะครับ
คนมาหุ่มนะครับ คนมาหุ่มมาตุ่มเบิงนะครับ บ่เคยเห็นของใหญ่เพิ่นว่า สิสมซาสมลือเขาบ่น้อบั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดา สิเก่งคือเขาว่าบ่น้อ ขั้นตอนนะครับ มัดเชือกนะครับ สิดึงบั้งไฟขึ้นนะครับ
แชร์แชร์ต่อไปนะครับ แห้งครับ แห้งให้ทั้งนี้นะ
นะครับอะไรนะครับมันตรงตรง บัตรเชือกมันขาดมา มันเกิดอันตรายนะครับ มันบ่แม่นของเบาๆอันนี้มันของหนักพี่น้องขยับออกนะครับขยับออก
บอกกับพี่กับน้องนะครับอ่าขอเตือนนะครับ ขอเตือนขอระวังนะครับบั้งไฟขนาดใหญ่นะครับบ่ว่าจะเป็นค่ายแอ๊ดเทวดาหรือว่าค่ายอื่นๆนะครับ ตอนบั้งไฟเพิ่นเอิ้นเพิ่นดึงขึ้นนี่พยายามอย่าอยู่ใกล้นะครับ บางเทื่ออาจเชือกอาจจะขาดได้นะครับบั้งไฟอาจจะหล่นเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ท่านอาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับ อย่าประมาทกับขี้มือขี้เกียจนะครับ เกิดอิหยังขึ้นนะครับ หางเขาบ่ได้นะครับ หางเขาบ่ได้นะครับ ช่างใหญ่ครับ อาจารย์แอ๊ดเทวดาตัดสินใจครับ สับหางถิ่มไปเลยครับผม ตัดหางออกนะครับ เนื่องจากว่าหางดันเขาบ่ได้นะครับ ซึ่งถ้าถ้าบ่มีการควบคุมหางนะครับเนี่ยบั้งไฟมันอาจจะหัวพลิกลงนะครับ หัวหัวหัวเดี่ยงลงนะครับ ต้องพยายามประคองหางดีๆครับ เพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ข้างบนบนฐานแล้วครับน้ำหนักทำการขุดนะครับ ขุดขุดหลุมเพื่อเอาหางลงนะครับ อ่ะเข้าเรียบร้อยนะครับ น้ำหนักหางก็ประมาณยี่สิบโลนะครับ หางนี่ใหญ่นะครับ
ประกาศเด็กน้อยหายนะครับ เด็กชายแบงค์อายุประมาณ วันชานะครับ ผู้ใดเห็นเด็กน้อยเสื้อสีน้ำเงินให้ถามชื่อมันแน่ว่าเป็นเป็นบักแบงค์บ่ว่าซั่น ผู้ใดพบเห็นให้มาส่งกองอำนวยการนะครับ ครับขอบคุณครับผม
เด็กน้อยหายนะครับ นายแบ่งนะครับ
เด็กน้อยประมาณห้าปี ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
นายแบ่งเด้อนายแบ่ง
เด็กน้อยผู้ชายนะครับ
ทางกองอำนวยการเพิ่นประกาศหาเด้อนายแบ่งคันได้ยินอยู่กะ ไปหาพ่อหาแม่เด้ออยู่กองอำนวยการ นายแบ่งนายแบ่งเสื้อสีน้ำเงินเพิ่นว่า ขั้นตอนนี้ ถ้าพี่น้องนะครับ เบิ่งอยู่ทางบ้านนะครับก็สิว่า คือโดนแท้คือ ใช้เวลา หลายแท้นะครับ สิบอกกับพี่กับน้องว่า เฮ็ดให้บั้งไฟขึ้นนี่มันเฮ็ดยากอีหลีนะครับ ช่างบั้งไฟนี่ ประณีตทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่เผาถ่านตั้งแต่เฮ็ดขี้เกียจ ตั้งแต่ควงรูนะครับ แต่งหางทุกอย่าง เอาขึ้นฐานจุดนี่ใช้ความประณีตมากที่เฮ็ดให้บั้งไฟขึ้นได้นะครับ นี่คือความภูมิใจนะครับของช่างบั้งไฟนะครับ ผู้เฮ็ดก็อยากให้มันขึ้นครับ เราถึง มีความมาตรฐานนะครับความมาตรฐานอันดับหนึ่งนะครับ ของค่ายเรานะครับ ความสวยงามนี่ อันดับหนึ่งนะครับความมาตรฐาน มาก่อนนะครับ ให้พี่น้องสบายใจได้นะครับทางทีมงานเรานะครับ อ่ะเสร็จแล้ว
พี่น้องรับทราบนะครับพี่น้องรับทราบสำหรับกฎกติกา
ทำการล็อกแม่หางนะครับ ใส่ฐานนะครับ ขันสะเนาะนะครับ
หางขาดเวลายุตินะครับ ตัดซาก
โอกาสหายมันก็มีโอกาสแตกมันก็มีนะครับ สองข้อนี้แลกกันก็คือเจ้านะครับ
ฐานจุดเนี่ยครับฐานจุดอยาก เตี้ยแน่นิดหน่อยนะครับฐานจุดเตี้ย ซึ่งฐานของไฟล้านตามมาตรฐานนี่น่าจะอยู่ที่ สิบห้า สิบหก เมตรขึ้นนะครับตอนนี้ฐานนี่ประมาณ สิบสอง เมตร ซึ่งถ้าฐานมีความสูงนะครับ เท่ากับบ่ต้องตัดหางออกนะครับ ซึ่งฐานที่จุดในมื้อนี้นะครับจะอยาก เตี้ยนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องตัดหางออกนะครับก็บ่มีผลหยังครับ อ่ะขั้นตอนนี้ปก ปกหางแล้วนะครับปกหาง ใส่ใบยูคานะครับปกหาง
คือที่แปดทั้งเสียงดังจันจันที่ได้รองอยู่ทั้ง
หัว เป็นแต่คนหัวโน้ เป็นราพิพัฒน์ทำได้ดีผู้ให้การสนับสนุนครับ
ขอบคุณนายกจาบนะครับ
เป่าแค้นไปซ้าย
สองร้อยเพียงเคียงไรเพิ่นว่า ฮะปก ใบยูคาเรียบร้อย แล้วปกเครือกล้วยนะครับ ปกเครือกล้วยเพื่อที่จะบ่ให้ ไฟไหม้ เชือกที่เรามัดโดยเร็วนะครับ อ่ะ พี่เลี้ยงคนสุดท้าย ล็อกไม้ต่อใส่ไม้หางนะครับ
จากบ้านหัวเมืองร่วมกับท่านนายกระพีพัฒน์ทำเลดี
อ่ะมาชมมาเชียร์กันนะครับว่าสิขึ้นจั่งใดนะครับ
นำบั้งไฟล้านเขาทำการจุดเฉลิมฉลองงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาว บ้านหัวงัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ขึ้นสูงสูงลงตะซาตกเหล็กไหลได้เวลาหลายๆ เชิญ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
พลิกโตหมุนรวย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 สปีดโตขึ้นจำฟ้าเลยนะครับโอ้โหบั้งไฟล้าน ขึ้นปานบั้งไฟน้อยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ
มาคอยติดตาม โอ้ยจะเป็น ขึ้นจบขึ้นงาม ได้หน่อยได้หลายสร้างหัวมันต่อกันมันขึ้นงามป่านนี้
ขึ้นสูงมากๆนะครับ
โยกโยกโยก เออบ่ได้ทอดเวลาเนาะ โยกโยกโยก
โยกระเบียดติดเลยนะครับ
นางไปเอ๊ะ
บินสูงนะครับ
นางออกข้างๆที่นางไปเอ๊ะ ใส่ปัญหา เรียบร้อยสวยงามมากๆสวยงามมากๆ
สองร้อยพันไปนะครับใส่หัวเป็นตัวเวียงตัวฟาดเบาๆนะครับเนื่องจากตัดหางออกนะครับ เบาดีเมฟดีมากๆนะครับ
อย่าไปตกกลางหมู่บ้านเพิ่นสิตื่นตกใจอย่าไปตกลงนาเพิ่นสิเสียดอกแนวกา
บั้งไฟล้านทำเวลาได้นะครับ สามร้อยเก้า วินาทีนะครับ
บอกได้คำเดียวสุดยอด
เบาดีเมฟดีมากๆนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับ